ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ กินกับทอดปลา สุกแล้วล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นจะกรอบ เป็นปลาทะเลเด้ค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ กินกับทอดปลา จนสุกแล้วล่ะค่ะพี่น้องเพิ่น กินกับข้าวเหนียว แปลงเบิ่งสีสันเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เขาเอิ้นปลาอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง ปลาอิหยังเนาะค่ะแต่ว่าเป็นปลาทะเลค่ะคล้ายๆกับปลากระเรียน ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ กินกับทอดปลา ทอดปลาไปกินที่ทำงานค่ะพี่น้อง เป็นปลาตัวเล็ก เห็นบ่ค่ะ จนสุกแล้วค่ะพี่น้องเป็นข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ กินกับทอดปลา ทอดปลาไปกินที่ทำงานค่ะพี่น้อง เป็นปลาตัวเล็ก ก็ค่ะสันน่ากินบ่ค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้อง ทอดกรอบๆจักหน่อยค่ะพี่น้อง เขาเอิ้นปลาอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง ปลาอิหยังเนาะค่ะแต่ว่าเป็นปลาทะเลคล้ายๆกับปลากระเรีย เขาเอิ้นปลาอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง ปลาอิหยังเนาะค่ะแต่ว่าเป็นปลาทะเลคล้ายๆกับปลากระเรีย จนสุกแล้วค่ะพี่น้องเป็นข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ กินกับทอดปลาเขาเอิ้นปลาอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง ปลาอิหยังเนาะค่ะแต่ว่าเป็นปลาทะเลคล้ายๆกับปลากระเรีย สันน่ากินบ่ค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้อง สุกแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นจะกรอบ กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ กินกับทอดปลาเขาเอิ้นปลาอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง ปลาอิหยังเนาะค่ะแต่ว่าเป็นปลาทะเลคล้ายๆกับปลากระเรีย ทอดปลาไปกินที่ทำงานค่ะพี่น้อง เป็นปลาตัวเล็ก นะคะ สุกแล้วค่ะพี่น้องมันจะกรอบ สุกแล้วค่ะพี่น้องมันจะกรอบ จนสุกแล้วค่ะพี่น้อง ทอดปลาไปกินที่ทำงานค่ะพี่น้อง เป็นปลาตัวเล็ก นะคะ สุกแล้วค่ะพี่น้องมันจะกรอบ แตงไว้สิทอดไปกินที่ทำงานพี่น้อง ทอดไปกินกับข้าวเหนียว สุกแล้วค่ะพี่น้องมันจะกรอบ ทอดปลาไปกินที่ทำงานค่ะพี่น้อง เป็นปลาตัวเล็ก นะคะ เขาเอิ้นปลาอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง ปลาอีหยังเนาะค่ะแต่ว่าเป็นปลาทะเลค่ะคล้ายๆกับปลากระเล เป็นปลาทะเลดีค่ะพี่น้อง สุกแล้วค่ะพี่น้องมันจะกรอบ เมื่อวานเป็นปลาจวดค่ะพี่น้องมื้อนี้เป็นปลา จนสุกแล้วล่ะค่ะพี่น้องเป็นเขาเอิ่นปลาอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง ปลาอหย่างเนาะค่ะแต่ว่าเป็นปลาทะเลค่ะคล้ายๆกับปลากระเล ทอดปลาไปกินที่ทำงานค่ะพี่น้อง เป็นปลาตัวเล็ก นะคะ เตรียมไว้สิทอดไปกินที่ทำงานพี่น้อง